สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับ โชคนะครับ Go to Watch Motovlog นะครับวันนี้เนี่ย ผมมีแขกรับเชิญมาหนึ่งท่านนะครับเป็นพี่ที่รู้จักกันในกลุ่มที่เราขับขี่ Harley ด้วยกันนะครับ เข้ากล้องนิดนึงนะครับพี่นะครับพี่คนนี้ครับเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ เราจะมารีวิวรถนะคะกับน้องโชค ซึ่งเป็นรถที่พี่อ่ะใช้เป็นประจำในการขี่ ใกล้ๆ แล้วก็ออกทางไกลออกทริป เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ
อันแรกที่เราจะทำการรีวิวนะครับก็จะไปที่ Harley Davidson นะครับสำหรับ Iron883 คันนี้นะครับก็ตามชื่อครับเป็นเครื่อง V-Twin 883 cc มากับล้อหลังนะครับ 150/80 ขอบ 16 และล้อหน้านะครับ 100/90 ขอบ 19 ได้ทำการ custom เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นนะครับด้วยการใส่สปอตไลท์เพิ่มขึ้น ถังน้ำมันขนาด 12.5 ลิตร และใช้น้ำมันเครื่อง 2.6 ลิตร สำหรับรถคันนี้มีการปรับเปลี่ยนเบาะให้เหมาะกับสรีระของคนขี่ ได้ทำการเปลี่ยนโช้คจาก 13 นิ้วเป็น 11.5 นิ้ว ในการใช้งานจริงๆจะประทับใจยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนะครับ สำหรับคันที่2นะครับก็จะเป็น Triumph Bonneville Speedmaster ตัวนี้เนี่ยก็จะมากับเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีนะครับ 75 แรงม้า เครื่องยนต์ 2 สูบ ขนาดถังน้ำมัน 12 ลิตร มีความเป็น cruiser ในสไตล์ Triumph นะครับ มี Cruise Control Traction Control ABS นะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่สามารถปรับโหมดได้ ในการใช้งานจริงเดี๋ยวให้เจ้าของนะครับเป็นคนอธิบายการใช้งาน พี่พิมพ์ครับตอนนี้คือจริงๆผมส่วนหนึ่งผมไม่เคยทราบเลยว่า Triumph เนี่ยแต่เป็นส่วนรุ่นหนึ่งที่ผมชอบนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีฟังก์ชันยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้พี่พิมพ์เนี่ยรบกวนพี่พิมพ์นะครับ อธิบายให้ผมฟังหน่อยว่า แต่ละจุดมันเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากข้าง ขวาก่อนเลยแล้วกันครับ
อันนี้เป็นเดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็น Triumph รุ่น Speedmaster นะคะ จะเป็นลักษณะของ cruiser เป็นรุ่นเดียวของ Triumph ที่เป็น cruiser มันจะไม่เหมือนพวก T100 T120 อะไรพวกนั้นอะคนละสไตล์กันอ่ะแต่เดี๋ยวพี่บอกฟังก์ชันก่อนนะคะ ตัวนี้ ฟังก์ชันของมันก็เริ่มจาก ไฟนะคะ เป็นตัวสตาร์ทค่ะ สตาร์ทก็เดี๋ยวพี่จะกดให้ดูก่อน นะคะ รุ่นนี้จะต้องกำ คลัตช์ก่อนนะคะ ถึงจะสตาร์ทติดนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการ safety ระบบของเขา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ อันนี้รีวิวง่ายๆ เป็นไฟปกตินี่ก็คือไฟกลางวัน ไฟกลางวันก็จะขึ้นตรงนี้สีเขียว นะคะ แต่ถ้าเป็นกลางคืนกดลงมันก็จะหายไป ตอนนี้น้ำมันจะหมดละ อ่ะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมด
ครับเป็นรูปตัว
ค่ะ
I นี่นะครับอยู่ด้านซ้าย
ใช่ อันนี้ก็จะเลือก ว่าเราจะเอาดูอะไร นะคะ
คันนี้ต้องเป็นคันที่ชอบแน่เลยเพราะวิ่งไปแล้ว10,000 กว่าโลใช่ไหม
คันที่วิ่งเยอะที่สุด เพราะออกต่างจังหวัดไกลอยู่เหมือนกัน นี่เวลา
มีนาฬิกามีรอบ
นี่อะไร
อันนี้ traction control
นี่ไม่รวม
นี่ไมล์นะครับ
12,000
12,000
อันนี้ทิป
ทิป A ทิป 1ทิป2นะครับ
เป็น
อันนี้
น่าจะเป็น
น่าจะเป็น เวลาเราวิ่งแล้วมันจะเป็น real time ที่บอกว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่เหลือน้ำมันเท่าไหร่
อันนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่
อันนี้บอกว่าน้ำมันนะ
เหลือเท่าไหร่
รุ่นนี้บอกด้วยว่าน้ำมันเหลือ39โลนะครับ ฉะนั้นคือ
อันนี้เวลา
ก็จะบอกว่าวิ่งได้กี่โล
ต่อไปก็นี่เป็น cruise control นะคะ
cruise control นี่เวลาใช้งานนี่คือใช้ยังไงครับ
ก็สมมุติว่าเราขับไปสัก ตีว่า100อะตีว่า100เสร็จปุ๊บแล้วขี้เกียจละ เราก็กดเอาไว้มันก็จะค้างที่100แต่นี้พอเราบิดคันเร่ง cruise control ก็จะหลุดละมันอยู่ที่เราละ
ก็คือปิดคันเร่งแล้วแต่กดปุ่มนั้นปุ๊บปิดคันเร่ง
มันก็จะวิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ
มันก็จะวิ่งอยู่ที่
ที่100
100ที่80แล้วแต่เราโดยที่เราไม่ต้องบิดคันเร่งให้เมื่อยมือ
ใช่แต่พอ ใช่แล้วก็
มันดีอย่างนี้นี่เอง
มันก็ถึงเป็นกึ่งกึ่ง touring ไงมันเป็น cruiser ที่กึ่ง touring ของ Triumph นะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ อ่ะต่อ อันนี้ก็แต่ใช
Cruise Control แต่อันนี้แต่เดิม
่ แต่เดิมเลยไม่ได้ทำอะไร
อ๋อแต่เดิมๆไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ใช่อันนี้ก็เป็นไฟ ซ้ายไฟขวา
เนื่องด้วย ปกติเนี่ยจะกดแต่ว่า มันอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ควรจะกดนะครับ ก็ไม่กดครับ <laughs> ไม่ต้องฟังเสียงแต่ทีนี้ไม่ทราบว่า
<laughs> อันนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉิน
มี ตกแต่งอะไรเพิ่มบ้างครับนี่ในไฟฉุกเฉินขอดูหน่อย
ตกแต่ง อันนี้ไฟฉุกเฉิน
นี่ สัญลักษณ์ไฟฉุกเฉินนะครับ
ใช่
เลื่อนครับแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ มี ABS มี Cruise Control มี Traction Control มี Cruise Control
ใช่แทบจะครบอ่ะใช่แทบครบ
ครบเครื่องนะครับผม ทีนี้พี่พิมพ์ไม่ทราบว่าคันนี้เนี่ยพี่น่าจะใช้เยอะแหละตกแต่งอะไรไปบ้างครับผม
แต่ง ใช่ แต่งก็มี มือจับ อันนี้เปลี่ยนชุดแต่ง ก็เป็นตัวที่มีปรับระยะได้
อืม
แล้วก็พับได้ เวลาเราไปเกี่ยวอะไรอะเนาะ มันก็ ไม่หัก เงี้ย
อืม
เสร็จแล้วแต่งก็มีชิล ใส่ชิล เพราะไม่มีชิลคันนี้นะคะ เอาจำเป็นนะในการเดินทางอะนะ แล้วก็มี USB ที่ชาร์จ
อ่า
ที่ชาร์จไฟ เพราะเดินทางมันต้องมีชาร์จ แล้วก็มีที่จับมือถือ นะคะ แล้วก็มีสปอตไลท์เพิ่มเป็นของเปียนะคะ
ของเปียนะครับ
สีเหลือง เดี๋ยวเราเปิดให้ดูมันเปิดอยู่ ใช่ไหมใช่
นี่ สปอตไลท์เปีย
ใช่ สำคัญมาก อ๋อ แล้วก็นี่ด้วย กันล้ม อันนี้มาจากโรงงาน
อ๋อกันล้มสามเหลี่ยม
ตัวนี้ กันล้ม
อืม
ค่ะ แล้วก็มีตัว แหลกกระเป๋า ชุดแหลกกระเป๋า นะคะ แล้วก็กระเป๋าข้าง
เอา
ก็น่าจะครบแล้วนะ เอาจำเป็นในการเดินทางอ่ะ ที่ไม่ได้แบบ แต่งเยอะ
Sorry ass DJ.